เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับผมเวลาเราจะเอาไส้ปลาหมึกออก แต่ไส้ปลาหมึกดันขาดอยู่ในท้องนะครับ เวลามันขาดอยู่ในท้องเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ยากมากนะครับผมวันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับผมที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าทำไงถึงจะไม่ให้ไส้มันหลุดอยู่ในท้องได้นะครับผม สวัสดีนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่องหมึกย่าง Channel นะครับผมก่อนอื่นก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม เทคนิคนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแค่ว่าเราอย่าเพิ่งไปเอาปากมันออกนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรเราถึงต้องเอาปากออกทีหลังนะครับ จากนั้นเราก็มาทำความสะอาดปกตินะครับผม เราจะดึงก้างหรือกระดูกหลังมันออกก่อนนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับผม ตอนทำความสะอาดให้ดึงเลยนะครับ เราไม่ต้องไปดึงหน้าร้านนะครับ มันอาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆหลงเหลือได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้นิ้วชี้นะครับ คว้านลงไปนะครับผม คว้านหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้นิ้วชี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ พวงไส้มันออกมานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ถ้าดึงแรงก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะหลุด ขาดไปได้เหมือนกันนะครับผม หมึกดำนี่มันไม่เหมือนหมึกอาเจนนะครับหมึกอาเจนค่อนข้างที่จะดึงง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับ ก็จะออกมาเป็นพวงประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าไอ้ถุงดำๆนี่แตกในท้องนี่คือ ทำความสะอาดยากมากนะครับผม มันติดในท้องแล้วมัน ทำความสะอาดยากครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดนะครับผม ทำความสะอาดทั่วไปนะครับ วิธีการทำความสะอาดหรือวิธีการทำปลาหมึกดำนะครับผมก็ได้ทำไว้ในช่องYouTube ของผมไว้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ไล่ดูได้นะครับผม นะครับผมก็จะล้าง ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม โอเคครับ นี่ผมมีตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรเราถึงต้องมาดึงปากออกทีหลังนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ปากมันเนี่ยจะมีท่อลำไส้มันอยู่นะครับผมเนี่ย ซึ่งท่อลำไส้เนี่ยมันจะไปยึดกับไอ้ถุงไส้ถุงอะไรเนี่ยครับ ข้างล่างนะครับ ถุงดำๆเนี่ย ถ้าเกิดเราไปตัดมันเราไปเอาปากมันออก ทีนี้มันจะไม่มีอะไรมาช่วยดึงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมโยกให้ดูนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เนี่ย ถ้าเกิดปากมันยังอยู่เนี่ยเราใช้นิ้วชี้เนี่ยมันจะดึงง่ายกว่านะครับผม มันจะออกมาทั้งยวงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไป เอาปากมันออกเนี่ย ทีนี้มันจะไม่มีอะไรยึดเลยนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราดึงเนี่ยไส้มันก็จะหลุดง่ายกว่า เนี่ยครับผม ตัวนี้ผมก็ได้ ชำแหละแบบเห็นภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคครับก็เทคนิคนี้ก็จะ มีอยู่ประมาณนี้เองครับ เวลาเราทำก็ปากนะครับ เราเอาออกทีหลังดีกว่านะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็หาเทคนิคหรือว่าหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆดีกว่าครับ เราไม่ต้องเน้นลงคลิปเยอะๆนะครับ แต่ว่าลงทีหนึ่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาดูก็จะได้เทคนิคดีๆ หรือเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ดีกว่านะครับ ผมก็จะพยายามคัดหา เทคนิคดีๆ หรือเนื้อหาดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะหาเนื้อหาดีๆ หรือเทคนิคดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องบอกว่าชีวิตเราไม่ได้มีค่าแค่วันละ350เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม